Golden Circle คือพื้นที่ใกล้เมืองหลวงของไอซ์แลนด์ที่อัดเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ของไอซ์แลนด์ ไม่ใช่สิ เราว่าของโลกเลยอะ พร้อมแล้ว ไปเริ่มต้นเดินทางด้วยกันเลย
แวะซื้อ Joe and the Juice ก่อนนะฮะ Vegan Check อันนี้มันไม่แช่แข็งว่ะ
อะโวคาโดอ่ะใส่อะไรก็อร่อยปะ
เป็น toast จ้ะ ออกมา Golden Circle ก็คือ ก็คือเฟิงฟางอีกแล้วนะ แต่อุณหภูมิตอนนี้คือที่รถบอกสี่องศา ก็คือไม่โหด คนเยอะมากเลย ถึงแล้วปิงติงวันเล่ตรงนี้คือแผ่นเปลือกโลกแยก เขาบอกว่าเป็นแผ่นดินไหวเปลือกโลกก็เลยแยกออกจากกันแบบนี้
อ๋อ We boundary between the North America and Eurasian Plate
โอ้
North America and Eurasian Plate
นักประดาน้ำข้ามถนน
แล้วเวลาน้ำเดิน เปลี่ยนชุดฝั่งนี้แล้วก็เดินมาฝั่งนี้นะ
ใช่ นี่ไงรถทัวร์เพียบเลยนะ ตรงนี้คือจุดที่เขามาดำน้ำตรงที่แยกเปลือกโลก
อ๋อ
เขาบอกว่าเป็นน้ำที่แบบใสที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลย
เออเออเออ
เดี๋ยวเราไปดูกันเราไม่ได้จองเพราะว่าน้ำอ่ะติดลบมนุษย์กบแล้วอะ เขาบอกไม่หนาวเลยนะหนาวแค่หน้า จะต้องมากับทัวร์เท่านั้นเพราะว่าต้องมีชุดแบบทะมัดทะแมงอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจมแล้วแย่เพราะว่ามันเป็นเปลือกแยกอ่ะ จมแล้วคือขาติดแหล่งเลยนะขาติดแหล่ง ใต้น้ำเป็นยังไง เออฟ้าใสไหมล่ะ
ใสมากใสเป็นกระจกเลย
ฟ้าด้วย
ใช่ เป็นไง
ก็เย็นเหมือน tap water อันเย็นกว่าเนาะ
กินดิกิน
เย็นกว่า tap water เนาะ
เหมือนน้ำใส่น้ำแข็งแล้ว
เหมือนน้ำใส่น้ำแข็งใช่ไปดูโบสถ์ต่อใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่
ก็คือมีสุสานอยู่ข้างหน้าแหละว่า
เอาเหรอ
เหมือนเดิม แต่โบสถ์ปิดเหมือนทุกที่อะนะ ข้างในก็เป็นที่นั่งเล็กๆ หน้าโบสถ์เขาก็ต้องมีสุสาน บ้านนี้คือบ้านของนายกรัฐมนตรีของไอซ์แลนด์นะจ๊ะ ใน หนึ่งเก้าสามศูนย์ แล้วก็เป็นออฟฟิศแบบต้อนรับแขกด้วย ไปค่ะ ในติงวันเล่คือมีที่เที่ยวเยอะมาก ตอนนี้กำลังจะเดินไปดูน้ำตกอีกอันหนึ่ง วันนี้เป็นวันแรกที่แบบเดินได้ ไม่ทรมานเนาะ วันนี้คือลมพัดแต่ไม่แรงมาก แล้วก็แดดออกด้วย
อ่า ไม่มีอะไรเท่าเมื่อวานแล้วล่ะ
<laughs> ทางลูกเห็บ
ลมที่สามารถพัดเราปลิวได้
ใช่ น้ำตกอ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 กเขามากินข้าวตรงนี้กันโคตรชิลเลย
I caught a glimpse of you out on the road.
ชอบป้ายว่ะ ป้ายคือแบบดึงนะจ๊ะ ดึง เป็นไงบ้างคะ
ดี ผมว่าน่าสนใจ มันเห็นแผ่นเปลือกโลกสองแผ่นมันเลื่อน น่าจะเป็นแนวอย่างนี้ ด้านหนึ่งขึ้น ด้านหนึ่งทรุดตัวลง ใต้ทะเลสาบก็จะมีน้ำ อืม
เป็นทะเลสาบที่ใหญ่สุดในไอซ์แลนด์เลยนะ
เป็นร่อง ใช่ๆ เป็นร่องเปลือกโลกเลย National Park ซึ่งมันก็มีน้ำตกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็เดินก็ประมาณ
อ่า
สามถึงสี่ กิโล
อ่า
เออ ก็โอเคแล้ว อะไรงี้
อ่า
You're whispering a symphony I know.
เลดคาร์เนี่ยเหรอ
อืม
License plate ที่นี่ต้องจ่ายเงินด้วยการกรอกรหัสรถ รูดตรงนี้ได้เลยค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ approve เสร็จแล้ว นี่ฟาร์มต้น tomato มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะ แล้วเห็นไหมคะ ช่วงนี้เห็นไหม
ประมาณห้าทุ่มครึ่งถึงตีสองครึ่งครับ
อ๋อเอลมี tomato ไอศกรีมเหรอ มี tomato เบียร์เนี่ย เฮ้ย แต่มันแบบ มันโตมากเลยนะอ้วน สุดยอดว่ะ
ร่วงเต็มเลย
จริง ทำไมไม่เก็บ อันนี้เป็นแกลงแบบลงเพาะ basil นี่มีเครื่องวัดอุณหภูมิแบบนี้เลยนะเขาต้องควบคุมอุณหภูมิแบบแต่ละท่อเลยอะเยอะมากว่ะ คือติดทุกกิ่งเลยอะเขาบอกว่าที่เนี่ยมันเหมือนอากาศมันจะปลูกไม่ได้ใช่ป่ะ แต่ในความเป็นจริงอะด้วยอากาศแบบนี้มันทำให้แมลงอยู่ไม่ได้แล้วโรคก็ไม่มี เพราะฉะนั้นอะทำให้ที่เนี่ยคือแบบปลูกแล้วคือ perfect มาก คือไฟเหรอ ให้ความร้อนเหรอคะ เหมือนฮีเตอร์ยักษ์อะ
แค่ เดียว ผึ้ง
เขาเลี้ยงผึ้งใช่ไหม
ใช่
ไม่งั้นจะไม่มีแมลงมาผสมใน greenhouse ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
อย่าอยู่ใกล้รังมันเลยไปดีกว่า บ๊ายบาย เด็ดใส่ซุป basil หอมมาก เขามาเป็นต้นเลย
เนี่ยเหรอ
หรือว่าจริงๆมันไว้ตัดให้เป็นซอยพี่นก
อ๋อเหรอ
เพราะมันสามแฉกอะมันจะออกมาเป็นยังไง
อ๋อใช่ใช่ And we can have more of this, right?
Yeah, sure. So this is Parmesan cheese and this is olive oil with garlic.
อืม
So you can put it on top of the pasta, actually,
อืม
or the tortillas.
ต้าเหรอ
Yep.
อันนี้ทอร์ติยา
อือฮึ เฮ้ยขนมปังแม่งดีมาก
อืมขนมปังนุ่มหนึบเนาะ
เขาเรียก Healthy Mary ประกอบไปด้วย Green Tomato Lime Honey
อืม
Ginger Sparkling Water
พูดจริงที่เขาบอกว่าเป็นแหล่งปลูก tomato ใหญ่ของประเทศนี้อ้วนดูดิ กี่โรงวะเนี่ย ว้าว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 
ถูกไหมกำลังจุยซี่น่ะ
เฮ้ยไก่ของสามีขายออกด้วยอ่ะ ที่นี่จ่ายค่าที่จอดรถเจ็ดร้อยโครนานะฮะ
ฮะ
เดินทางสั้นเขาบอก ใหญ่อยู่อ่ะ นี่ร้อยองศาแล้วนะเหม็นแล้วอะตรงนี้ก็ร้อนแล้วเด้อมีป้ายว่าอย่าเล่นอย่าเล่น มีป้ายภาษาจีนด้วย
ตรงแมกมา
เจอแมกมาอืม
เออ แล้วมันเดือดมากจนแมกมามันอยาก
เฮ้ยเฮ้ย
มันมาทุกสองนาทีเหรอ
ชีส ทำไมมันบ่อยจังวะ
มาอีกไหมอ่ะ
ตกใจ
เนี่ยพุ่งแล้วเนี่ยพุ่งแล้ว
พุ่งแค่นี้
ต้นไง
โอ้ลมตึง
เฮ้ยประมาณห้าสิบเก้าสิบกิโลเองเหรอ
อีกาใหญ่เหมือนเป็ดเลยว่ะ <laughs> กับพริบตาทีทีฟ้าหน้าตาประหลาดมากเลยอ่ะ
ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ตอนหน้าวันสุดท้ายในไอซ์แลนด์แล้ว แต่ความเจ๋งก็ยังไม่หมด เราจะไปเดินบนภูเขาไฟกัน และแช่บ่อน้ำร้อนอันใหม่ล่าสุดในเมืองหลวง Reykjavik